ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอุปกรณ์ที่จะเปิดร้านขนมครกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเตา หรืออะไหล่ของเตาขนมครกนะคะ ยังไงลองชมคลิปนี้ดูก่อนค่ะ เผื่อว่าจะมีสินค้าตัวไหนที่ถูกใจนะคะ คลิปนี้ทางร้านขออนุญาตจัดเป็นชุด 3 เตาให้ชมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นชุดฐานสแตนเลสค่ะ ซึ่งสินค้าในคลิปนะคะมีแยกจำหน่ายทุกชิ้นนะคะ คุณลูกค้าสนใจเป็นบางรายการสามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วก็ทักแชทได้เลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราจะจัดเป็นชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสชุด 3 เตาให้ชมค่ะ ซึ่งมีชุดสายพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ ฐานสแตนเลสของเรานะคะ ด้านในจะใส่ไส้แก๊สให้เรียบร้อยแล้วค่ะ การใช้งานควบคุมการปรับไฟโดยวาล์วหมุนนะคะ ซึ่งระยะยาวทางร้านมีอะไหล่แยกจำหน่ายทุกชิ้นค่ะ และในส่วนของวาล์วแก๊สนะคะ ทางร้านรับประกันให้ 1 เดือนค่ะ ตัวกล่องทำจากสแตนเลสเกรด201 นะคะ งานจะดูสวยงาม สแตนเลสจะแข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้งานไปนะคะ ระยะยาวก็ไม่เป็นสนิมค่ะ พาคุณลูกค้าชม pattern งานของทางร้านก่อนนะคะ ซึ่งตัวฐานเตานะคะ ทางร้านจะไม่ได้ขายเป็นตัวกล่องที่ติดกันนะคะ จะเป็นกล่องเดี่ยวแยกกันแบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นฐานติดกันจะไม่มีค่ะ เตากล่องสแตนเลสปาก 13 พร้อมวาล์วหมุนแบบนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าจะได้รับไป วัดความกว้างของปากให้ชมนะคะ ปาก 13 นิ้วค่ะ กว้างยาว 40 คูณ 40 เซนติเมตรค่ะ pattern เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ความยาวคูณ 3 เมื่อตั้ง 3 เตาเรียงกันนะคะ 120 เซนติเมตรค่ะ สำหรับผู้ใช้งานก็สามารถนำขนาดความกว้างยาวของเตานะคะ ไปคำนวณกับพื้นที่ที่คุณจะนำเตาไปจัดวางได้เลยนะคะ ในส่วนของวาล์วแก๊สนะคะ ทางร้านจะมีการเช็คให้ก่อนที่จะปล่อยงานทุกครั้งนะคะ ส่งไปแล้วคุณลูกค้าสามารถใส่เองได้เลยง่ายๆนะคะ มีน็อตแค่2ตัวตรงนี้ค่ะ ซึ่งในเพจนะคะจะมีหลายคลิปเลยที่ทางร้านได้มีการสาธิตวิธีการใส่วาล์วนะคะ แล้วก็การติดตั้งเตาขนมนะคะ ในส่วนของแพทเทิร์นปากของเตานะคะ จะมีการเสริมคิ้วเพื่อรับน้ำหนักของกระทะค่ะ ซึ่งกล่องแก๊สสแตนเลสตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถขอซื้อเฉพาะตัวกล่องนี้ได้เลยนะคะ มีแยกจำหน่ายสามารถนำไปดัดแปลงใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ เพียงแต่คำนวณนะคะ ขนาดความกว้างแล้วก็การใช้งาน แล้วก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานได้เลยค่ะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้นะคะสำหรับเตารุ่นนี้ ในส่วนของสินค้าในชุดนะคะ ตัวนี้เป็นชุด3เตาที่เราจะจัดให้ชมนะคะ ชุดฐานสแตนเลสชุด3เตาพร้อมชุดสายนะคะ พร้อมใช้งาน เตา3ใบแบบนี้นะคะ เป็นเตาเดี่ยว3ตัว ไม่มีแบบฐานติดกันนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถซื้อแยกได้นะคะ ทยอยซื้อทีละชุดได้นะคะ หรือลงทุนทีเดียวซื้อแบบ3เตาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ทางร้านมีแยกจำหน่ายทุกแบบนะคะ ในส่วนของพิมพ์ขนมครกนะคะ ทางร้านจำหน่ายเป็นเบ้าเหล็กนะคะ เป็นเบ้าเหล็กหล่อตราเอ็มนะคะ ไซส์ 28 หลุมนะคะ ตัวฐาน 13 นิ้ว ตัวเบ้าก็ 13 นิ้วเช่นกันค่ะ เป็นเบ้าใหม่ยังไม่ได้เผานะคะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปเผาตามวิธีแล้วก็ตามเทคนิคของแต่ละท่านได้เลยนะคะ แล้วก็ทางร้านจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ค่ะ มีใบรับประกันสินค้าให้สำหรับราคาสินค้าและโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ หรือมาซื้อเองที่หน้าร้าน ทางร้านจำหน่ายราคามาตรฐานเดียวกันทุกช่องทางค่ะ มาซื้อหน้าร้านก็ราคาเดียวกัน หรือสั่งออนไลน์ก็ราคาเดียวกันนะคะ ราคามาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสะดวกช่องทางไหนสะดวกรูปแบบไหนสามารถเลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าถ้าสั่งก็มั่นใจได้เลยว่าได้ราคาเดียวกันกับเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านค่ะ ลำดับต่อไปในส่วนของสินค้าที่อยู่ในชุดนะคะ ได้ฐานแก๊สแล้วนะคะ ได้พิมพ์ขนมแล้ว ต่อไปได้ฝาค่ะ ชุด3เตาฝาก็จะได้รับไป3ใบเช่นกันนะคะ ในส่วนของฝานะคะ ฝาของทางร้านจำหน่ายเป็นฝาสแตนเลสนะคะ แน่นอนว่าสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะคะ ดู pattern หูจับนะคะ จะมีการเชื่อมยึดติดมาอย่างดีนะคะ ซึ่งระยะยาวเขาจะไม่หลุดง่าย เขาจะทนความร้อนนะคะ ทนทานใช้งานกันยาวๆเลยค่ะสำหรับฝาสแตนเลสและหูจับสแตนเลสแบบนี้นะคะ ซึ่งผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถูกใจเป็นฝาอย่างเดียวก็สามารถซื้อได้เช่นกันค่ะ มีแยกจำหน่ายทุกชิ้น สำหรับชุดเตาขนมครกที่ทางร้านจัดเป็นเซตขึ้นนะคะ จะมีทั้งชุด 1 เตา ชุด 2 เตา ชุด 3 เตาแบบนี้นะคะ ชุดเตาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ชุดเตาที่มีชุดสายพร้อมใช้งานนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยเวลาที่แอดมินส่งภาพให้นะคะ สามารถ แตะที่ภาพแล้วดูราคาตามภาพได้เลยนะคะ ซึ่งทางร้านจะแยกเป็นชุดเตาอย่างเดียว ชุดพร้อมสาย ซึ่งราคาทั้ง2อย่างนี้จะคนละราคากันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสั่งเป็นชุดเตาอย่างเดียวแน่นอนว่าก็จะไม่ได้รับสายไปด้วยนะคะ สำหรับชุด3เตาพร้อมสายนะคะ สายที่คุณลูกค้าจะได้รับไปนะคะ ทางร้านมีการต่อให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ถ้าเป็นชุด3เตา ชุดสายที่อยู่ในชุด3เตาก็จะเป็นสายสำหรับใช้กับเตา3ตัวนะคะ ทางร้านบริการต่อให้เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าได้รับของไปสามารถนำไปต่อเข้ากับเตาขนม แล้วก็ใส่ถังแก๊สที่มีอยู่แล้วได้เลยค่ะ สามารถใช้พ่วงกับถังแก๊สได้ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ครบแล้วค่ะคุณลูกค้าสำหรับชุด3เตา ชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสชุด3เตาพร้อมสาย รับสินค้าทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ และแจ้งคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะสำหรับโปรโมชั่นปีนี้นะคะ ทางร้านไม่มีแผ่นกระจายความร้อนแถมในชุดนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าถ้าต้องการแผ่นกระจายความร้อนสามารถขอซื้อเพิ่มได้ตามความสะดวกค่ะ แต่ในชุดทางร้านจะไม่มีแถมแผ่นกระจายความร้อนแล้วนะคะ แต่สามารถขอซื้อเพิ่มเติมได้ตามความต้องการค่ะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลย แล้วก็ส่งพร้อมกันนะคะสำหรับแผ่นกระจายความร้อน ในเรื่องของการจัดส่งทางร้านจัดส่งอยู่ 3 บริษัทขนส่งนะคะ คือ Fat Express Curly Express และ Nim Express ค่ะ ซึ่งทางร้านขอ สงวนสิทธิ์ในการเลือกขนส่งเองนะคะ ในเรื่องของการชำระค่าสินค้านะคะ ทางร้านจะมีการชำระ2แบบค่ะ ก็คือโอนซื้อนะคะ และการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยสั่งซื้อของมาก่อนนะคะ ในแชทยังไม่เคยมีประวัติการสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อครั้งแรก เก็บเงินปลายทางทางร้านจะมีการขอมัดจำค่าส่งก่อน 10% นะคะ และไปจ่ายที่หน้าบ้าน 90% สำหรับลูกค้าใหม่ค่ะ และการเก็บเงินปลายทางมีค่าธรรมเนียม COD เพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าสะดวกชำระค่าสินค้าแบบไหนสามารถเลือกตามความต้องการได้เลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปเราผ่านทาง YouTube นะคะ ถูกใจสินค้าสามารถแคปภาพที่ถูกใจไว้นะคะ แล้วทักเข้ามาใน LINE แอดฝ่ายขายได้เลยค่ะ LINE แอดฝ่ายขายของทางร้าน ID @add8 ชมผ่านทาง Facebook สามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้าที่อยู่ใกล้ สามารถเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยค่ะ หน้าร้านของเรา เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คุณลูกค้าที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ